เอานะครับสวัสดีคุณผู้ชม ที่กำลังดูฟลุ๊ค TV นะตอนนี้นะ วันนี้ก็จะเปิดหน้าอยู่แล้วแหละนะ วันนี้ก็จะมาสอนyoyo5a นะครับเป็นท่าอะไรอะ คล้ายๆกับดาวดวงหนึ่งบนโลกนะฮะ นี่ฮะ forward pass เมาส์ก่อน จากนั้นก็ เหวี่ยงตัวถ่วงน้ำหนักครับ ก็ชึบไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าทำเร็วๆก็ เอาเอ้ยพันกันแล้วนะฮะจะทำเร็วเกินไป โอ้ย ติดแล้ววะเอามาใหม่ ตัดไม่เป็นอีก โอเคนะฮะมาเอาใหม่นะฮะถ้าเกิดทำเร็วก็เป็นอย่างนี้นะ นิ้วโป้งรองรับเหวี่ยง ฟึบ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 นะฮะ นี่ก็คือเวลาทำเร็วนะที่จะเอาไปโชว์กัน วิธีทำนะฮะ จับลงนี้ forward pass เมาส์ก่อน จากนั้น นิ้วโป้งนี่ฮะดู นิ้วโป้งนี่มาด้านหน้านิ้วโป้งแล้วก็วางไว้นะฮะ จากนั้นก็เอาออก เพราะเราจะปล่อยลูกเต๋า เราจะปล่อยตัวถ่วงน้ำหนักก่อนนะฮะ แล้วก็เหวี่ยงครับ เหวี่ยงตัวถ่วงน้ำหนักประมาณเร็วเท่าไหร่ก็ได้ที่ท่านทำได้นะ แล้วจากนั้นก็ เอาเจ้าลูกโยโย่นี้ไปข้างหน้านะครับเหมือน เราทำท่าอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะคล้ายกับท่าแบบนี้นะ เหมือนนะฮะ นี่เหวี่ยงตัวถ่วงน้ำหนักแล้วก็เหวี่ยงลูกไปด้วยนะ ต้องอันนี้ต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ forward pass mouse วาง ลูกจับนะฮะ แล้วก็เหวี่ยง นะฮะเหวี่ยง แล้วก็หมุนอย่างนี้นะ เหวี่ยงปุ๊บแล้วก็หมุน ก็คือพัดกันนะฮะพัดกันกับเจ้าสองอย่างนี้ เหวี่ยงก่อนแล้วค่อยหมุนนะฮะ ค่อยเอาตัวโยโย่หมุนที่หลังนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ต้องเหวี่ยงก่อน ถ้าถามว่าตัวถ่วงน้ำหนักใช้อะไรนะฮะไม่ได้ใช้ลูกเต๋าจากใครเขา เอาลูกปืนเก่ามาใส่เจาะแล้วก็เอาฝามาเจาะรูฮะนะฮะ ตัวถ่วงน้ำหนักวางจับ หมุนนะฮะหมุนด้านบน ปุ๊บ โอเคแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ พอเสียงตบ พอเราโชว์ปุ๊บแล้วเสียงตบมือหยุดเราค่อยปล่อยนะฮะ รอให้เสียงตบมือมันหายไปก่อนนะฮะเพราะมันจะได้เรียกน้ำย่อยด้วย ปึ๊บวางจับ นะฮะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ส่วนวิธีถ้าเกิดเราทำเสร็จปุ๊บ นะฮะทำเสร็จปุ๊บให้เหวี่ยงลูกมาอย่างนี้ฮะ นี่แล้วเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็สามารถเอาออกได้นะ แต่เหวี่ยงลูกมาอย่างนี้ นี่ฮะเหวี่ยงรัดมาข้างหน้านะฮะเราไม่ได้เกี่ยวนิ้ว แล้วมันก็ไม่สามารถเด้งออกได้ ไปได้แล้วนะฮะ โอเค การสอนก็มีเพียงเท่านี้นะฮะส่วนใครที่อยากเอาไปทำตามก็แล้วแต่เลยนะฮะผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะนี่คือเรียกง่ายๆคือการสอนอยู่แล้วนะฮะ นะ ส่วนคลิปหน้าจะสอนท่าไหนก็รอดูกันเอานะฮะ บายครับ